เจ้าของ
สวัสดีค่ะมิกกี้แฟนเพจค่ะ
เนื้อเดียวกันค่ะ
เอาเลยป้าแดงรายงานมาเลยค่ะ
อ่า
แหนมมาจากคุณน้องเดือนนะคะ
เนื้อเค็ม
แล้วก็เนื้อนี่ก็มาจากคุณน้องเดือนค่ะ แล้วก็ปลาหมึกก็น้องเดือนค่ะ
แค่หมูก็น้องเดือน
แคบหมูนี่ก็จากน้องเดือนนะคะ ขอบคุณน้องเดือนนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมาก ๆค่ะน้อง
ขอบคุณพี่
ขอให้เจ้าภาพ
เดือน
เดือนค่ะ
จงเจริญ
ขอให้มีความสุขนะเดือนนี้
ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะคะ พี่เดือน อันนี้พี่พี่พี่อะไรนะคะ
สวยแล้ว
พี่พี่นาดี
พี่นาดิน
นี่พี่นาดีน
จ้า
อันนี้พี่คนสวยพี่จีน
พี่จีน
อันนี้พี่
มาหาเพื่อนรักเย็นเนี่ย
อันนี้พี่สาวที่น่ารักพี่เย็น
อันนี้พี่สาวเจ้าภาพจ้า
พี่สาวเจ้าภาพ
สาวสาว
อันนี้เจ้าภาพของ
อันนี้ป้าแด
จ้าเจ้าภาพจงเจ
เจ้าภาพจงเจริญ
ง
ริญ
นะคะ
กินปลาแดกแซ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
บขนาดเลยค่
ๆค่ะ
โทษทานให้อร่อยค่ะจบนี่เนี่ยอ่ะ
ะ
ขอให้เจ้า
โอเค
ไปค่ะ
ภาพ
ค่ะ อาหารเกิดค่ะวันนี้
เอาเบเฟเปิดแล้ว
จ้า
อ่าโอเคค่ะ
เปิดเลย
ขอบคุณค่
เจอ
ขอบคุณ
ะ
กันคลิปใหม่นะค
มาก ๆนะคะ
เดี๋ยวพวกสาวๆ
ะขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
เดี๋ยวมันก็แซวมาหาแม่ อืมโอเค